แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมก็สำหรับตอนนี้นะครับล่าสุดนะกราฟลงมาจุดต่ำสุดที่ สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองสาม นะครับก็จะเป็นแนวรับนะครับที่กราฟเคยมา test ในอดีตนะครับตรงนี้นะอาจจะเห็นว่าเขาเคยมา test นะตรงนี้ก็เป็นจังหวะนะครับที่กราฟเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะครับ rebound กลับขึ้นไปนะครับในรอบของ time frame ใหญ่นะครับก็คือช่วง retracement ของ time frame เอช สี่ นะครับอ่า retracement เอช สี่ นะฮะการ retracement ของเขานะครับส่วนใหญ่แล้วนะเขาก็จะกลับขึ้นไป retracement เป้าหมายเนี่ยเป้าหมายแรกเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสองเก้าแปดจุดแปดห้า นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับในอดีตด้วยนะแนวรับในอดีตนะครับจะเห็นว่ากราฟราคาเนี่ยเคยมากลับตัวที่จุดนี้นะฮะแล้วตรงกับ retracement ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช สี่ พอดีนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้น่าสนใจนะครับที่กราฟราคาเนี่ยจะมา reaction อ่าจะมา reaction ได้นะครับที่จุดนี้นะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับถ้าตามเป้า retracement นะก็จะมี หกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วยนะครับแล้วก็จะมี เจ็ดสิบแปดจุดหก นะฮะอืมราคาก็ตามนี้เลยนะ สามสองเก้าแปด สามสามหนึ่งศูนย์ สามสามสองเจ็ด นะครับอันนี้คือเป้า retracement ของ time frame เอช สี่ นะฮะในส่วนของ supply นะครับที่น่าสนใจนะฮะของ เอช สี่ ก็คืออาจะมีช่วงช่วงนี้นะครับหนึ่งจุดผมจะตีเผื่อตรงนี้ไปด้วยนะครับก็จะเป็น โซนทับซ้อนกับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่า ตรงนี้ผมให้เป็น supply นะครับ ของ เอช สี่ นะ การ rebound ชุดนี้นะครับ เราก็จะสามารถลุ้นที่เขาจะขึ้นไป test supply ได้นะครับ แล้วก็มีหนึ่งโซนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ที่เป็นโซนใกล้เคียงกันกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เป็นโซนที่เป็นแนวรับในอดีตด้วยนะครับ อ่า ตรงเนี้ยเขาก็จะ อ่า เขาก็จะสามารถ flip กลับมาเป็นแนวต้านได้นะครับ ที่โซนนี้นะ อืม อ่ะ เรามาดู time frame เล็กกันบ้างนะครับ time frame เล็กเนี่ยเขาก็กำลังอยู่ในรอบของการ rebound นะครับ rebound ขึ้นไปอยู่ตอนนี้ อ่า กรอบราคาตรงนี้นะ ถ้าเราตีแบบนี้ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบแปด นะ ประมาณ พัน จุดนะ อ่า ประมาณ พัน จุดนะครับ ถ้ากราฟขึ้นมา retracement ชุดนี้นะครับ เราก็สามารถหากลับตัว เราสามารถหาสัญญาณกลับตัวเพื่อที่จะ อ่า sell ต่อตามแนวโน้มของ เอช สี่ ได้นะครับ time frame หลักเนาะ อ่ะ ชุดนี้นะครับ ถ้าใน time frame ห้า นาทีนะครับ time frame ห้า นาทีเนี่ย กราฟได้มีการทำโครงสร้างขึ้นนะฮะ ชุดนี้นะ ทำโครงสร้างขึ้น อ่ะ ทำโครงสร้างขึ้นไปเรื่อย เพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกับ เอช สี่ นะครับ ที่กำลังจะ retracement พอดีนะฮะ ชุดเนี้ย อดีตเนี่ยเคยเป็น supply ส่งราคาลงไปทำ low ได้นะครับ แต่คราวนี้เขาเกิด อ่ะ กลับขึ้นมาแล้ว โดนเบรกได้นะครับ ก็สอดคล้องกันนะครับ ชุดนี้อาจจะมีการกลับขึ้นไป retracement นะครับ เป้าหมายก็คือมองไปที่ สามสองแปดเก้า นะฮะ จุดที่น่าสนใจนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือโซน โซนแรกเนี่ย ผมจะมองเป็นโซนนี้นะ โซนรอ buy นะครับ buy ในรอบ time frame เล็กนะฮะ มีสองจุดนะครับ โซนแรกนะครับจะอยู่ที่ สามสองเจ็ดห้า นะฮะ ถึง สามสองเจ็ดหนึ่ง นะฮะ โซนที่สอง อยู่ที่ สามสองหกหก ถึง สามสองห้าเก้า นะครับ กราฟลงมา retest นะครับ เราก็จะดูสัญญาณกลับตัวกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ที่สองโซนนี้นะครับ แล้วก็คาดหวังเป้าด้านบนนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ สองโซนนะครับที่ผมเฝ้าระวังอยู่นะ รอ test แล้วก็ buy หลังจากขึ้นมาโซน แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบแปด แล้วเนี่ย เราจะดูสัญญาณกลับตัวเพื่อที่จะ sell ตามแนวโน้มของ เอช สี่ กันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้งโซน sell และก็โซน buy นะครับ โซน sell นะฮะ ตามตามภาพใหญ่นะครับ โซน buy ตามภาพเล็กนะครับ รอบ retracement เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ